Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังในเซิร์ฟเวอร์โยกังไทยกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะครับใน S29 นะฮะเปิดวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับพร้อมด้วยกิจกรรมแชร์ต้อนรับเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับแจกตำลึงนะฮะ1ล้านตำลึงนะทุกคนแจก point 150 point นะครับอีกหนึ่งรางวัลที่สุดพิเศษนะครับแจกเป็นเหล็กม่วงไอเทมเหล็กม่วงนะครับจำนวน 30 ชิ้นนะครับมูลค่าเหล็กม่วงเอาไปแลกไอเทมได้ต่างๆมากมายมูลค่า 1,000 point นะฮะระยะเวลาในการแลกนะครับวันที่ 3-9 พฤศจิกายนเท่านั้นนะทุกคนครับมาแล้วครับเกมเก็บเวลอีกหนึ่งเกมในตำนานนะครับผมโยกังโมบายโยกังเอ็มในเซิร์ฟเวอร์โยกังไทยวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเข้ามาลุยในเซิร์ฟเวอร์นี้กันว่ามีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมโยกังไทยนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อัปเกรด patch ใหม่ล่าสุดมีอาชีพทั้งหมด 9 อาชีพครับทุกคนนะฮะมีนักมวยนักพิณที่อัปเกรดมาใหม่ล่าสุดนะครับแต่มีอาชีพพื้นฐานอยู่มีนักดาบนะครับกระบี่ทวนธนูหมอนักฆ่า assassin แล้วก็เป็นนักสาบนะครับส่วนอาชีพที่เราจะเข้าไปรีวิววันนี้นะครับขอเลือกเป็นมือทวนละกันนะครับมีเลือกเพศเล่นได้ด้วยในเกมโยกังนะสามารถเลือกเพศชายหญิงได้นะครับหรือว่าจะเป็นเลือกสายธรรมะกับอาธรรมได้อุ้ยโคตรเท่อะอย่างเท่อะสายธรรมะอาธรรมนะครับนี่ทุกคนดู การแต่งตัวแบบสุดอะ ชุดแบบ อย่างแจ่มนะผมชอบสายธรรมะครับทุกคนเลือกเล่นเป็นเพศหญิงครับชื่อทางระบบตั้งให้นะครับทหารโมโนนะครับเดี๋ยวเราเข้ามารีวิวรายละเอียดในตัวเกมเลยละกันว่ามีรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างนั่นเองเด้งเข้ามาส่วนตัวเกมนะผมเจอ NPC น่ารักน่ารักสอนเราเล่นเบื้องต้นนะครับในเกมโยกังเนี่ยเป็นเกมที่แบบเล่นง่ายนะเพราะว่ามี NPC น่ารักน่ารักสอนเราเล่นเบื้องต้นด้วยนี่ครับมันจะชี้บอกทุกจุดเลยนะครับผมสำหรับของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟโยกังไทยนะเด้งเข้ามาในตัวแล้วทุกคนครับมีหยกซีคูณไอเทมคูณ XP แจกมาด้วยจำนวน 10 ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีของอัปเกรดนะครับมีของแฟชั่นแจกมาเป็นพวกชุดแฟชั่นครับที่แจกมาฟรีรวมถึงอาวุธหุ้มด้วยเรียกเป็นอาวุธแฟชั่นละกันนะฮะเขาก็จะแจกมาให้เราฟรีเช่นกันเริ่มต้นสามารถสวมใส่ได้เลยสวยหล่อเท่นะครับเราเล่นเป็นตัวผู้หญิงนี่ใส่ได้เลยนะครับของแจกอื่นเป็นสัตว์เลี้ยงราเห็ด3ชั้นนะครับแล้วก็แจกเป็นพาหะนะครับรถเครื่องไม้ครับเป็นสิ่งอำนวยสะดวกนะพาเราทำ quest ขี่ได้ทำให้วิ่งเร็วขึ้นเดินทางเร็วขึ้นนั่นเองนะครับนี่ฮะวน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  ทำให้เราแบบทำ quest ต่างๆเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับเขาก็จะแจกมาให้นะครับเขาบอกว่าเซิร์ฟนี้นะฮะเก็บเวลไวมากนะครับของตำลึงต่างๆเนี่ย drop จาก monster ด้วยมี XP คูณ100เลเวลตัน129อุปกรณ์120คลาส5เวลง่ายคนเยอะนะครับแจก VIP ด้วย VIP 8 นั่นเองมีกิจกรรมทุกสัปดาห์ครับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายติดตามได้ข้างล่าง description ได้เลยนั่นเองนะครับการันตีว่าเวลไวสุดๆเพราะฉะนั้นเรามาลองดูนะทุกคนครับว่าจะเวลไวจริงหรือเปล่านะฮะผมเลเวล4แล้วนะครับทุกคนเรามี quest เลเวล10อยู่นะครับเมื่อถึงเลเวล10เนี่ยเราจะได้รับตำลึง 10,000 ครับเดี๋ยวลองดูซิว่า เราจะได้เลเวล10หรือเปล่านะครับลองดูฮะตอนนี้ผมเลเวล7แล้ว skill ของอาชีพมือทวนในหัวโคตรเท่เลยนะ โคตรดุดันนะตอนนี้ผมเปิด skill ทั้งหมด4 skill แล้ว เฮ้ยโคตรโหดอ่ะ นี่ครับผมโดดทุ่มเข้าไป1ทีนะฮะคาร์ด8แล้ว เลเวล8แล้วนะครับอย่างไวครับทุกคนนี่แทงไปปุ๊บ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 โอ้โหชอบ skill นี้จังเลยอ่ะ โคตรเท่นะครับเฮ้ยแป๊บเดียวผมเลเวล8แล้วนะเลเวล9แล้ว โห นี่จะเลเวล10แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บเลเวล10ก่อนเนาะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกิจกรรมโบนัสต่างๆนั่นเองทุกคนฮะ monster ตรงนี้ก็เยอะมากเลยนะครับของ drop เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพวกตำลึงนะฮะตำลึงเป็นตำลึงแบบล็อกนะทุกคนแล้วก็เป็นโก นะครับโกหรือว่าทองนั่นแหละนะครับ drop ด้วยนะครับเป็นแบบไม่ล็อกหรือเปล่านะใช่ไม่ล็อกเฮ้ยเป็นโกไม่ล็อกด้วยอ่ะตอนนี้เลเวล10เรียบร้อยเปิดฟังก์ชันตัวนี้นะครับผมอาวุธส้มนะฮะตัวนี้สามารถแปลงร่างได้นะครับอาวุธส้มเวลาโมโหนะเวลาโมโหแบบแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค น่าจะประมาณนี้ไม่ไวจริงๆเลเวล10แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมโบนัสในเซิร์ฟเวอร์ครับโบนัสเนี่ย choice แรกคือลงชื่อครับได้รับเป็นของอัปเกรดเป็นตำลึงนะฮะหลายๆอย่างนะครับมีรางวัลยืนออนไลน์ด้วยนะครับยืนออนไลน์สูงสุด120นาทีได้รับเป็นดอกกุหลาบครับมีกิจกรรม EN ฟรีด้วยนะ EN ใช้สำหรับลง dungeon ต่างๆนะครับมีกิจกรรมเติมเงินครั้งแรกครับได้รับเป็นฉายาได้รับเป็นหยกซีคูณของต่างๆนะครับกิจกรรมตำลึงสุ่มนะครับกิจกรรมตอบแทนผู้เล่น level up รับไปเลยซึ่งผมได้มาแล้ว 10,000 ตำลึงจากกิจกรรมเลเวล10เขาก็ตอบแทนให้มีพวกจิตเดี่ยวมีกล่องชดเชยนะครับมี XP สัตว์เลี้ยงขั้นต้นด้วยนะครับผมมีแข่งกันกิจกรรมด้วยนะกิจกรรมแข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ครับบังคับตลาดทศกัณฐ์ล่ม arena ต่างๆนะครับมีกิจกรรมแลกสัตว์เลี้ยงเว้ยโคตรสวยแลกเปลี่ยน item ครับที่ไม่ได้ใช้กิจกรรม drop แลก item พิเศษนะครับกิจกรรมของ rare แลกของ rare กิจกรรมแลกฟังก์ชันจุติอาวุธนะครับโอ้ กิจกรรมแลกอุปกรณ์ 120 เซิร์ฟนี้มีอัปเกรดอุปกรณ์ 120 นะครับถือว่าเยอะมากเลยนะ 120 นะครับ แล้วก็กิจกรรมแรกครับไอเทมเหล็กม่วงครับแลกของเยอะแยะมากมายนะครับมูลค่า 1,000 point แลกของได้ตามนี้เลยนะทุกคนแชร์นะไปแชร์จะได้รับฟรีนะครับ มีกิจกรรมแรกนะครับ แปลงโฉมพาหะ กิจกรรมแรกถ้าไม่ตาย กิจกรรมแรกรับพาหะ กิจกรรมแรก skin จิต กิจกรรมแรกชุดแฟชั่นนะครับ แล้วก็แลกเศษอาวุธเทพ แลกสร้อยคอ แลกโปรไฟล์นะครับ แลกของทำอาวุธ แลกเสียตำลึงนะครับ แลกรับแหวนนะฮะ หรือว่าจะเป็นแลกของทำอาวุธลับอีกหนึ่งฟังก์ชันในเกมนะฮะ สุดท้ายก็จะเป็นแลกรองเท้าเลเวล 102 นั่นเองนะครับ กิจกรรมโบนัสมีทั้งหมดประมาณนี้ครอบคลุมครับของแลกต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วก็ของแชร์อีเวนต์กิจกรรมด้วยนะครับ ส่วนกิจกรรม top up ในเซิร์ฟเวอร์ครับ อันแรกคือบัตรเลือดเดือดฮะ 50 point ได้รับของเยอะมากนะครับ มีกิจกรรมบัตรเดือนด้วยนะบัตรเดือนก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับว่าพวก เติมแบบครบเดือนอะไรอย่างเงี้ยปะจะได้รับของประมาณนี้นะครับ ได้รับเป็นตำลึง ได้รับเป็นยัน up level ขั้นกลาง ได้รับเป็นโบนัสทองแท่งนะครับ เติมเงินครั้งแรกรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็เติมเงินสะสมเนี่ยได้รับของแลกซะส่วนใหญ่เลย เติมเงินสะสม 1 เหมือนกันนะครับ เติมเงินทุกวันเนี่ยจะได้รับของแลกเหมือนกัน แล้วก็ของอัปเกรดตัวละครซะส่วนใหญ่ นะครับ นี่คือรายละเอียด top up ต่างๆ แล้วก็รายละเอียดโบนัสอีเวนต์กิจกรรมต่างๆ แลกของพรีเมียมนะครับ มีร้านค้าครับผม ร้านค้ามีขาย 4 choice rare แตกต่างกันไปนะครับตำลึงแบบล็อก ตำลึงไม่ล็อก แล้วก็ทองแท่ง แล้วก็เหรียญมังกร ผมขอเรียกมันเหรียญมังกรแล้วกัน <laughs> นี่ครับ มันไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะทุกคนฮะ คล้ายๆเป็นสีฟ้าเนาะเนี่ยล่างสุดนะนี่มันเขียนแบบตัวเล็กๆอ่ะ คือสี choice เนี่ยของก็จะ rare แตกต่างกันไป ของขายก็คิดปัญหาครับ อัปเกรดตัวละครนะฮะ แต่สิ่งที่เราซื้อได้นะครับก็คือ choice แรกนะครับ เป็นตัวนี้เป็นฟรีนะทำเลเวลไปประมาณหนึ่งเราก็จะได้ซื้อพวกของแฟชั่นพวกนี้มาใส่ได้ฟรีๆ แต่อย่าซื้อแบบผมนะ ซื้อทุกชุดแบบนี้นะครับ <laughs> อันนี้ซื้อใส่แบบเล่นๆนะทุกคนครับ เล่นจริงก็เอาไว้อัปเกรดตัวละครบ้างนะครับ เฮ้ยชุดนี้ชุดอะไรอ่ะ เฮ้ยโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวลองใส่ให้ครบเลยแล้วกันนะฮะ เราจะใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้เหรอ ใส่ได้นะครับชุดนี้ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ ลอง skill ใหม่อีกรอบนะฮะ เราได้ชุดใหม่มาแล้วนะครับผม นี่นี่นี่โอ้โห skill จิ้มโคตรเท่เลย <laughs> ประมาณนี้รายละเอียดทั้งหมดนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ Yulgang THAI S29 นะ ใครชื่นชอบถูกใจคอสายโยกังห้ามพลาดประการทั้งปวง ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วย คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ